สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Richteam สร้างรายได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับหารายได้เสริมจากการ ทำงานประจำหรือว่าจากการว่างจากการเรียนนะครับ ก็ตั้งแต่ 200 บาทจนถึง 500 บาทต่อเดือนกันเลยนะครับ ย้ำนะครับว่างานนี้นะครับทำฟรีได้ทุกคนนะครับ แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าอาจจะมีเสียงก๊อกแก๊กบ้างนะครับ เพราะว่าออกมานอกสถานที่นั่นเองนะครับ แต่ว่าจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเว็บไซต์นี้นะครับสามารถหารายได้ให้เราได้จริง ๆ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นบิลที่ได้รับมาใหม่ๆ สดๆร้อนๆในวันนี้เลยนะครับ ก็คือมาจากToluna Sart นะครับจำนวนเงิน 200 บาทถ้วนด้วยกันนะครับ ก็ได้รับมาในวันที่ 9 เมษายนนี้นะครับ ซึ่งก็ได้รับมาตอนประมาณ2ทุ่ม36 นาทีนะครับ ตรงนี้ก็ได้รับมา 200 นะครับ แล้วก็ไม่หักค่าธรรมเนียมใด ๆ เลยนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับจะถอนเงินเข้ากระเป๋า PayPal นะครับ ใครมีกระเป๋า PayPal อยู่ก็สามารถมาทำงานเก็บเงินฟรีกับเว็บนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็มาการันตีนะครับว่าจ่ายจริงเนอะแล้วผมก็ ทำเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถอนได้ตลอดเลยนะครับ ขั้นต่ำก็เดือนหนึ่งประมาณ 200 400 500 อะไรประมาณนี้นะครับ ยิ่งเราขยันเราทำได้มากนะครับ เราก็จะได้เงินเยอะมากตามขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครแล้วก็วิธีการทำงานกันนะครับ ในส่วนของลิ้งค์สมัครนะครับผมก็จะแนบไว้ภายใต้คลิปนะครับ พอทุกคนเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะมาเจอหน้าสมัครประมาณนี้นะครับ ก็ให้เรานะครับทำการกรอกชื่อนามสกุลลงไปเนาะก็ทำไล่ step ไปเลยนะครับ ตั้งแต่ step 1จนถึง step ที่ 9 นะครับ ก็พอสมัครเสร็จสิ้นก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบไปนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอตัดไปหลังจากที่เราล็อกอินเข้าสู่ระบบไปแล้วนะครับ โอเค พอเราล็อกอินมานะครับ หน้าหลักที่เราจะเจอก็จะเป็นหน้านี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นศูนย์รวมแบบสอบถามหรือว่าแบบสำรวจนั่นเองนะครับ อ๋อ ผมลืมบอกไปนะครับว่าเจ้าเว็บไซต์ Toluna Influencer ตรงนี้นะครับ จะเป็นเว็บไซต์ในการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองนะครับ แล้วก็พอเราทำเสร็จนะครับ เราก็จะได้คะแนนมาสะสม แล้วเราก็เอาคะแนนตรงนั้นนะครับ ไปแลกเงินเข้า PayPal หรือว่าแลกเป็น Gift Voucher ต่างๆ หรือว่าถอนเป็น True Money Wallet ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูแต่ละอย่างกันเลยนะครับ ว่ามันจะมีการทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับ เวลาที่เราเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันมีแบบสอบถามให้เราทำนะครับ เราก็จะ มันจะบอกนะครับว่าเราจะได้คะแนนประมาณกี่คะแนนตรงนี้นะครับ ซึ่ง 53,000 คะแนนตรงนี้นะครับ มันไม่ได้มีแค่แบบสอบถามเดียวนะครับ ก็คือเราสามารถกดเริ่มทำไปได้เลยนะครับ มันจะมีแบบสอบถามเนี่ยหลายๆฉบับซ้อนกันอยู่ในนี้นะครับ ถ้าเกิดเราทำฉบับนี้ผ่านเราก็อาจจะได้คะแนนประมาณสัก 2-3,000 คะแนน หรือว่า 4-5,000 คะแนนก็แล้วแต่นะครับ ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแบบสอบถามด้วยนะครับ บางคนอาจจะทำผ่านตลอดเลย เพราะว่าตรงกับเป้าหมายที่เขาต้องการนะครับ ถ้าเกิดบางคนทำไม่ผ่านโนก็บางทีเลิกทำไปเลยก็มีนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำโนพยายามเข้ามาทำเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันก็สามารถหาเงินให้กับเราได้นั่นเองนะครับ คราวนี้คะแนนที่เราทำผ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาขึ้นโชว์อยู่ในหน้าตรงนี้นะครับ จะขึ้นโชว์อยู่ตรงคะแนนตรงนี้นะครับ ว่าเรามีคะแนนทั้งหมดกี่คะแนนแล้วนะครับ เขาจะมาโชว์อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครจะชวนเพื่อนให้เข้ามาทำแบบสอบถามกับเราด้วยนะ ก็สามารถเอาลิงก์ตรงนี้ คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปแบ่งปันเพื่อนๆได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ อีก วิธีหนึ่งหรือว่าอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยทำให้เราได้แบบสอบถามเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็พอเราได้แบบสอบถามเยอะมากขึ้นเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสะสมคะแนนได้มากขึ้นตามไปด้วยนะครับ นั่นก็คือการที่เราเนี่ย เข้ามากรอกแบบสำรวจข้อมูลส่วนตัวนะครับ แบบสำรวจข้อมูลส่วนตัวตรงนี้มันจะช่วยอะไรนะครับ ก็คือ 1แหละเรามากรอกแต่ละหมวดหมู่เนี่ยเราจะได้คะแนนไปเลยหมวดหมู่ละ100คะแนนนะครับ แล้วก็เวลาที่เรากรอกไปแล้วเนี่ยเขาจะทำให้เว็บเนี่ยทราบว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนสนใจอะไรนะครับ เขาก็จะได้ส่งแบบสอบถามเนี่ยมาให้เราได้ตรงกลุ่มตรงประเด็นนะครับ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยทำแบบสอบถามได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือสมัครเข้ามาแล้วเข้ามาทำแบบสำรวจข้อมูลส่วนตัวให้หมดนะครับ มันได้คะแนนด้วยแล้วก็ช่วยให้เราได้แบบสอบถามมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลนะครับ ก็เข้าไปดูกันเลยนะครับ สำหรับในส่วนของรางวัลตรงนี้นะครับ ผมมองว่ามีให้เราแลกหรือว่าถอนเงินค่อนข้าง เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ top up เติมเงินมือถือนะครับ ก็มี 3 เครือข่ายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TrueMove S DTAC แล้วก็ AIS นะครับ หรือว่าจะเป็นบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ของ Shopee นะครับ มูลค่า 200 บาทก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าฮิตฮิตเลยนะครับ ที่คนส่วนใหญ่นิยมแลกกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัว PayPal นะครับ มูลค่า 200 บาท โดยใช้คะแนนอยู่ที่ 16,320 คะแนนนะครับ แล้วก็เป็นบัตรTrue Money Wallet นะครับ ก็มูลค่า 300 บาทนะครับ ใช้คะแนนอยู่ที่ 24,000 คะแนนนะครับ ถ้าเกิดเราแลกเป็น True Money Wallet เขาก็จะเติมเงินมาให้ใน True Money Wallet เราเลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือการแลกเป็นบัตรกำนัลนะครับ หรือว่า Gift Voucher นะไม่ว่าจะเป็น Big C Top แล้วก็ Tesco Lotus นั่นเองนะครับ ก็สำหรับรางวัลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการ cashback เพิ่มนะครับประมาณ 2,000 คะแนนถึง 4,000 คะแนนเนี่ยก็คือเวลาที่เราทำแบบสำรวจเสร็จแล้วนะครับก็เอาไปสะสมคะแนนให้มันเยอะๆก่อนนะครับแล้วก็แลกครั้งเดียวตั้งแต่ 64,000 คะแนนขึ้นไปนะครับในครั้งเดียวนะครับเราก็จะได้ cashback ขึ้นมาจากToluna Influencer ด้วยประมาณ 2,000 คะแนนถึง 4,000 คะแนนเลยนะครับตรงนี้ก็ใครอยากได้ cashback ก็ไปแลกทีเดียวเลย 64,000 คะแนนนะครับอาจจะทำแบบเป็นปีไปก่อนก็ได้แล้วค่อยไปแลกทีเดียว ตอนสิ้นปีหรือว่าต้นปีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ตรงนี้ ผมพยายามแลกให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเว็บนี้มันยังจ่ายอยู่นะครับก็เลยเอามาแนะนำกันตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณ 6,700 6,800 คะแนนเนี่ยแหละก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับให้มันสามารถแลก PayPal ได้หรือว่าแลก True Money Wallet ได้นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมก็จะมาแนะนำประมาณนี้แล้วกันเนอะแต่ว่าหลักๆก็จะมาอัปเดตบิลของเจ้า Toluna นั่นแหละนะครับผมว่า เวลาที่เราทำแล้วมันสามารถถอนเงินได้จริงๆนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการหารายได้เสริมนะครับจากการประจำแล้วก็จากการว่างการเรียนอะไรประมาณนี้ก็มาทำกันดูได้นะครับวันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนอะใครจะสมัครลิงก์สมัครใต้คลิปนะครับก็ไปสมัครแล้วเข้ามาทำกันได้เลยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนอะใครชอบก็ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ